Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
รันบอลต้อนรับคริสต์มาสลุงแซนต้าแจกเงินฟรี ส่งท้ายปีเก่าแจกฟรี ที่ อาร์ บี แปดแปด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมวันนี้วันศุกร์ที่เจ็ดธันวาคมนะครับผมก็เป็นศุกร์สุดท้ายเอ้ยศุกร์แรกของเดือน
ครับ ลูกแรก
ธันวานะครับผมแล้วก็เป็นวันหยุด
ครับ
long weekend ด้วยนะวันนี้สงสัยคนล้นคนติดตอนเย็นนะครับผมว่าเดี๋ยวต้องหยุดกันสามวันเลยนะ
ครับ อืม
เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับวันจันทร์นะก็ไปพักผ่อนกันนะผมยังไงก็ขับรถขับรากันให้ดีด้วยนะครับผมขอให้มีความสุขในวันหยุดยาวนะครับผมอ่ะวันนี้อยู่กับผมป๊อกกี้ครับผม
อื ม ครับ ผม บูบี้ครับ
ครับผมพี่ครับ โอเค
<laughs>
โอเคเรามาเริ่ม
เหมือนยังไม่ตื่นเลยนะครับ
<laughs> เราเริ่มที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ดีกว่านะครับผมก็มีฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับผมเอ่อรอบแรกนัดสุดท้ายนะครับผมวันนี้ก็ได้สามสิบสองทีมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผลคู่สำคัญสำคัญก็มีดังนี้นะครับเพราะว่าถ้าอ่านหมดทุกคู่คงไม่ไหว
ครับ อืม ครับ
เยอะมากครับผมก็ที่สำคัญนะครับผมก็มีทั้งของอูดิเนเซ่ผมก็แพ้ทางด้านของลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผมบอกโดครับผมเอาชนะนิวคาสเซิลไป
อืม
สองศูนย์ ครับสเปอร์เอาชนะพานาธิไนกอสไปสามประตูต่อหนึ่งครับ มานิบอลนะผมแพ้ทางด้านของลาซิโอไปหนึ่งประตูต่อสี่ครับผมเลเวอร์คูเซ่นเอาชนะโรเซนบอร์กหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอินเตอร์มิลานครับเสมอทางด้านของเนฟฟี่บากูไปสองประตูต่อสองนะครับผมแอตเลติกบิลเบาก็เสมอกับสปอร์ตพาร์คไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมนาโปลีผมก็แพ้ทางด้านของ
อืม
พี เอส วี ไฮโดรเฟนไปหนึ่งประตูต่อสามครับสตุตการ์ดก็แพ้ทางด้านของโมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็เพเซ่นนะผมก็เอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเขาก็สรุปครับสามสิบสองทีมที่เข้ารอบนะครับผมก็มีดังนี้ผมก็มีทั้งของลิเวอร์พูลนะครับผมอันจิมัสคาร่านะครับผมแพสเซ่นนะผมแอตเลติโกมาดริดเฟเนบาเช่กัตบักนะครับผมบอกโดนิวคาสเซิลสเตอัวบูคาเรสต์นะครับผมสตูดการ์ดครับเดนิโปรนะครับผมนาโปลีเกรงบราเซลโรบินคาซานอินเตอร์มิลานนะครับผมโอลิมปิกลียงนะครับผมสปอร์ตาปาร์คนะครับ
ครับ อ๋อ เหมือนเหมือนจะผิดเนาะ
ลียงอ๋อลียง ไม่ใช่โอลิมปิกลียงใช่ป่ะใช่ทีมเดียวกันไหม
ใช่เดียวทีมเดียวกัน
อ่าแล้วพูดที่ผมพูดว่าอะไร
ลิ้นคุณเอ้ยไม่ใช่ลิ้นคุณมันเหมือนจะพันพันกันไง
อ๋อ แล้วอ่าแล้วก็มีลาซิโอนะครับผมแล้วก็มีสเปอร์นะครับผมแล้วก็มีเมตาลิส
ผมว่าคุณกลับกลับบ้านไปนอนก่อนไหม
เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม แล้วก็ฮันโนเวอร์แล้วก็เลบันเต้นะครับผมอ่าทีมที่เข้ารอบ
เออเออ ปิดรุด อันนี้หน่อยดิ
เข้ารอบทั้งหมดสามสิบสองทีมอ่าแต่รองแชมป์เก่าตกรอบไป
ปิดมาดิเออ เออ เฮ้ยไอ้
บิลเบาตกรอบ
ไอ้นิวคาสเซิลตกรอบไหม
เข้าเข้าเข้า
เข้าไหม
ทีมอังกฤษเข้าหมดเลย
เข้าหมดเลย
ครับผม
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลเข้า
จ่าฝูงด้วยเออโอเค
ใช่นะครับอยู่ดีก็จ่าฝูงเลยนะเดี๋ยวมีเชลซีมาบวกอีกทีมนึงอย่างนั้นเป็นสี่ทีม
เอาเอาต่อไป เชลซี
<laughs> นะครับผมแต่มีแชมป์เอ้ยรองแชมป์เก่าแอตเลติกบิลเบาที่ตกรอบไปนะครับผม
ใช่นี่ก็เจ้าพ่อบอลยูโรป้า
ใช่
แอตมาดริด
แอตเลติก <laughs> เข้าเหมือนกันนะครับผม
<laughs> อ่าเจ้าพ่อเลย
อ่ะ วันนี้มาเริ่มที่ข่าวนะครับผมขอเป็นข่าวฟุตบอลไทยก่อนวันนี้นะครับผมก็เมื่อวานนี้ครับช่วงเช้านะผมก็ทางด้านของ
ครับ
เอ่อนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั่นคือทางด้านของท่านวรวีมะกุดีนั่นเองนะครับผมืก็พร้อมด้วยวินซิตเชฟเฟอร์นะครับผมแล้วก็เหล่าแข้งบรรดาทีมชาติไทยนะครับชุดซูซูกิครับผมก็ไปร่วมลงนามถวายพระพรที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับผมก็ถือแบบไปลงนามถวายพระพรก็ถือเอาฤกษ์เอาชัยนะครับผมในการแข่งขันที่จะพบกับทางด้านของ
ใช่ อ ม อืม ครับ ครับ
มาเลเซียในวันอาทิตย์นี้นะครับผม
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะครับผมในช่วงบ่ายนะผมก็ไปทางด้านกองสลากนะ
กองฉลาก
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะผม
ไปซื้อหวย
ไปซื้อหวยแกจะบ้าเหรอไม่ใช่ผมก็คือกองสลากนะผมก็รวบอัดฉีดสามล้านบาทนะในการซื้อ
อ๋อ อ๋อตรงไหนแถวพลูพลูพลู
ใช่ใช่แต่ ราชดำเนินนะกองสลาก
ครับอนุสาวรีย์อะไรนะ
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
นั่นแหละครับนะแล้วเสร็จแล้วครับทีมชาติไทยก็ลงซ้อมที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเมื่อวานนี้ช่วงเย็นผมก่อนที่จะบินไปในวันนี้นะครับผมหนึ่งทุ่มนะครับผมไปที่ประเทศมาเลเซียนะครับผมก็จะแข่งกันในวันอาทิตย์ที่เก้านะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มนะครับผม
อ๋อครับ อืม อืม
ก็ เอ่อช่องเจ็ดถ่ายทอดสดอ่าเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับผมดูคู่นี้เสร็จดูบอลไทยเสร็จก็ไปดูแมนยูแมนซิตี้ต่อช่องสามได้เลย
ครับ พรุ่งนี้
นะ ในวันอาทิตย์
อ่า
อ่านะครับผมแล้วก็มาที่ข่าวอื่นบ้างนะผมก็เป็น
เมื่อเดือนดิวันอาทิตย์
มะลืนมะลืน
ผมพูดผิดพูดเขาเตะวันอาทิตย์นี่มา
ใช่วันอาทิตย์นะ
วันที่เก้าใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้วันศุกร์คุณ
ได้
อ่าแล้วก็มาที่ผลจับฉลากฟุตบอลนะครับผม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็ทีมของแชมป์เรานะครับผมไร้พ่ายอย่างเมืองทองผมวันนี้ก็จับฉลากออกมาแล้วครับอยู่ในกลุ่ม
ครับ
F นะครับผมแล้วก็เป็นกลุ่มที่หนักมากเหมือนกันนะครับผมก็ประกอบไปด้วยนะครับผมทีมที่เมืองทองจะต้องได้พบได้เจอผมก็มีทั้งของกวางโจวเอเวอร์แกนนะผมก็
อืม
double แชมป์ของจีนเลยนะครับทีมนี้เก่งมาก
เขาเป็นทีมอะไรกับกวางซงหรือเปล่า
ไม่ใช่แหมคุณก็
อ๋อ
แล้วก็มีชุน
ชื่อเหมือนกันไง
อ่าแล้วก็มีชุนบุฮุนไดมอเตอร์นะผมรองแชมป์เคลีกนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกทีมหนึ่งครับผมก็เป็นทีมเป็นรองอันดับสามจากเจลีกนะผมนั่นคือทั้งของอุราวะเรดไดมอนด์นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นสามทีมใหญ่เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นงานหนักของเมืองทองแต่เขาบอกเขาจะทำให้เต็มที่
อ๋อ อื ม ครับ
นะครับผมส่วนบุรีรัมย์ผมก็ต้องไปเพย์ออฟก่อนนะผมแต่ก็เพย์ออฟงานใหญ่เหมือนกันว่าต้องไปเจอทีมจากออสเตรเลีย
อ
อ่าลีกจากออสเตรืเลียนี่ถ้าชนะได้ก็เข้ามาอยู่ในกลุ่ม
ม
E ก็ถือว่างานหนัก
ไม่แน่ไม่แน่
ก็ต้องดูนะหนักแค่ไหนก็ไม่ต้องหวั่นอยู่แล้วนะฟุตบอลไทยทุกอย่างสู้เต็มที่นะครับผม
ครับ
แล้วก็มาที่ข่าวฟังคิดบ้างนะครับผมเมื่อวานนี้เป็นข่าวดีแต่วันนี้เป็นข่าวร้ายสำหรับคนนี้นะครับผมเมื่อวานก็เพิ่งต่อสัญญาเชลซีไปห้าปี
ข่าวดี ใช่ ไปห้าปีครับ
อ่าสำหรับมิเกลนะครับผมจอห์นโอบีมิเกลผมล่าสุดนะครับผมวันนี้ก็ได้รับข่าวร้ายครับเมื่อทางด้านของสมาคมฟุตบอล เอฟ เอ ครับอ่าของอังกฤษนะผมก็ตัดสินใจลงโทษมิเกลสามเกมด้วยการพร้อมปรับเงินอีก หกหมื่น บาทฐาน
อืม
โกหกในกล่าวหาทางด้านของมาร์คเคเทนเบิร์กนั่นเองนะฮะว่าเหยียดสีผิวเขาอ่าแล้วก็ผลสรุปออกมาแล้วคือมาร์คเคเทนเบิร์กไม่ได้เหยียดสีผิวเออเป็นการกล่าวหาไปนะครับผมก็หลักฐานไม่เพียงพอครับมิเกลก็
อ๋อ อืม พูดเท็จเนี่ยพูดเท็จ
ใช่พูดเท็จพูดปดเนื้อนิสัยไม่ดีเนาะ
อืม อืมมุสา
อืมก็โดน วาทาเวรมณีพอแล้ว
ทุย <laughs> ขี้กากกิน
อ่ะ ก็โดนไปนะครับสามเกมสำหรับจอห์นบีมิเกืลนะครับผมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นวันวันเสาร์นี้เลยหรือเปล่านะ
อ ม ใช่
สำหรับมิเกลเขาก็เชลซีก็คง
แต่แพ้แล้วแพ้แล้วผ่านทีมอะไร
ให้โรเมอูไปนะผมอันนี้ก็มาถึงอดีตนักเตะเชลซีเมื่อวานก็มีข่าวนะผมไหนๆก็มาซ้อมกับเชลซีแล้วนั่นคือทางของดีเอโรบานะผมแต่ไม่
ครับ
ไม่สับเออเรียกว่าอะไรทางด้านของราฟานั้นไม่เอาลงนะอ่าเพราะว่าเขามาเรียกความฟิตเพื่อจะไปแข่งในศึกเอเอแอฟริกันเนชั่นคัพของไอวอรี่โคสต์นะผมล่าสุดครับเมื่อวานนี้ครับใจดีนะครับผมก็ควักเงิน
อืม ครับ ใจดี
แปดแสน ปอนด์ทำแหวนที่ระลึกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแจกเพื่อนๆทุกคนเลยนะที่มีส่วนร่วมกับการคว้าแชมป์ในครั้งนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจในฐานะที่ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อ๋อ อืม <laughs> เออว่ะ
ได้ได้รับแชมป์แล้วปีแล้วปีนี้ไม่ได้แชมป์
เฮ้ยความความคิดดีว่ะด็อกบาร์ความคิดดีว่ะปลอบใจเพื่อน
นะ แจกให้ปลอบใจทุกคนไป
เป็นคนดีมากเลยอ่ะ
นะก็ยังไงก็
ตกรอบอ่ะ
ถือว่านะความจริง แหวนเนี้ยเสี่ยหมีต้องทำให้นะ แต่ไม่เป็นไรนะเตะรวยอยู่แล้วผมก็แจกให้เพื่อนๆเป็นที่ระลึกนะเพราะว่า
อ่า โอ้ยค่าตัวได้เยอะด็อกบาร์น่ะ
เยอะอยู่แล้วไปอยู่จีนก็ค่าตัวก็เยอะนะครับผมภาษีก็สูง
เออเยอะ ติดอันดับสองอันดับสามของโลกนะ
ใช่นะผมก็เก่งอยู่แล้วสำหรับนักเตะรายนี้นะครับอ่ะมาที่ข่าวอื่นบ้างครับผม
ครับมาที่ข่าวอื่นบ้านมาที่เกาะอังกฤษเหมือนกันเป็นข่าวของ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับสื่อในประเทศอังกฤษก็ประโคมข่าวว่า
ครับ
แบ็ค แบ็คขวา เชื้อสายไทย
ครับ
อะไร ไทย
ไทยที่ไหนเรา
บากาลีสัญญา
เขาไม่
นี่ไง ไม่ใช่เหรอ เอามันเขียนไว้อย่างนี้นะ
อ๋อ
เออบากาบากาลีสัญญานะครับแบ็คขวาชาวฝรั่งเศสว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ตกเป็นข่าวลือว่าสอจะย้ายจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียม
อ่า อืม
ในช่วงตลาดซื้อขายเปิดรอบสองเดือนมกราคมนี้
อืมเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรล่ะเพราะไม่พอใจเงื่อนไขสัญญาใหม่นะครับผมจากรายงานก็ระบุว่า
อืม
<coughs> ขอคืนน้ำลายหน่อย อาร์เซนอลนี่เตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้สัญญานี่ต่อไปอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็
อ๋อ
สัญญาเขาจะสิ้นสุดในปี สองพันสิบสี่ นี่แหละแล้วก็เขาเลยปฏิเสธปฏิเสธที่จะ
อืม ต่อสัญญา
อาร์เซนอลปฏิเสธที่จะขึ้นค่าเหนื่อยให้ที่สัญญาเรียกร้องมาว่า
อืม
สัปดาห์ละหก หกหมื่นปอนด์ก็สามล้านบาทนักเตะจึงปัดที่จะขยายสัญญาใหม่นั่นเอง
อืม อืมนะเขาคงจะหาทีมใหม่ได้แล้วล่ะต้องดูว่าทีมไหนจะได้ไป
ครับผม หาครับหาที่ใหม่ อาจจะไปอยู่แมนแมนซิตี้ก็ได้เพราะแมนซิตี้ชอบเซ้ง
อืม <laughs> นักเตะอาร์เซนอล
เด็กปืนใหญ่ใช่
นะฮะ
มาที่ข่าวต่อไปเป็นข่าวของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับทีมขวัญใจมหาชนของศึกลูกหนังพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เตรียมจะขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับแบล็กโจน
ครับ โอ้โหผู้รักษาประตู
นายฮาวานวัยสามสิบปี
ครับผม
อันนี้ก็อายุเยอะแล้วแต่เห็นบ่อยช่วงหลังเพราะว่าเรน่ามี
อาการบาดเจ็บ
อาการบาดเจ็บครับก็ได้ลงเฝ้าเสาแล้วทำผลงานได้น่าประทับใจนะครับ
ครับ น่าประทับใจมาก
ใช่ครับโรเจอร์ก็เลยเตรียม เพราะสัญญาตอนนี้เหลือแค่หกเดือนเท่านั้นนะครับโรเจอร์ก็เลยเตรียมต่อสัญญาออกไปอีกนะครับผม
ครับ อืม อืมแต่ตอนนี้ก็ตกเป็นมือสองอันนี้เพราะเรน่าหายแล้ว
เรน่าหายมาก็ต้องตกเป็นมือสองก็เหมือนเอาว่าเป็น spare ไว้เป็นตัวสำรอง
ใช่ แต่เรน่านี่ไม่ต่อสัญญานะ
หืม
ปล่อยเรน่า
ปล่อยไปไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่แต่ต่อสัญญาแบทโจนแทน
ใช่อาจจะไปอันนี้ก็ได้ไปเชลซีเพราะเชลซีชอบเซ้งเด็กอยู่
ไปทำไม ไม่เอาโอ้ลาฟาก็อยู่นี่ว่ะไม่เอา
เอ อ แล้วปีเตอร์เช็คล่ะ คงไม่ไปหรอกปีเตอร์เช็คยังอยู่
ไม่ไปอยู่แล้ว ใช่
ครับมาที่ข่าวต่อไปเลยเป็นข่าวของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ได้รับข่าวดีนะครับเพราะดาวิดซิวากองกลางตัวเก่งผ่านทดสอบความฟิตแล้วก็จะซ้อมกลับมาลงสนามทันในศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์
อืม แมนเชสเตอร์อืม
กับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้
กับว่าที่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนซิตี้ตกรอบไปแล้วดีกว่า
เออ เจอกับแมนยู
นะ กะกะจะเล่นมุก
ว่าที่แชมป์เลยนะ
กะจะเล่นมุกแต่พูดผิด
โอ้ ว่าที่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
เออใช่เพราะซีวานี่ไม่ได้ลง
อืม อืม
ไม่ได้ลงเล่นนัดที่พ่ายดอร์ทมุนด์ไป หนึ่งศูนย์ ในแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่มีอาการบาดเจ็บ
ทำให้ทีมก็ไปแล้วแหละ
อืม
ส่วนฝั่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับก็ออกมายอมรับก็ออกมาเผยว่าจะไม่ส่งชินจิคากาวะ
อืม
เพลย์เมเกอร์ชาวญี่ปุ่นเนี่ยลงสนามเพราะเพิ่งหายเจ็บมาเหมือนกันแต่ก็
เพิ่งหายมา แล้วก็ drop รูนี่
ขู่ว่า เราก็ออกมาขู่ <laughs> แต่ขู่ว่าให้ระวังไม่รู้นี่ไม่ให้ดี
คือว่าอะไร อ๋อ
อ่า
ระวังรูนี่ให้ดี
แล้วก็แอสลีย์อย่างด้วยระวัง
อืม
พุ่งลงให้ดู
ไม่รู้ คนนี้เขาก็ขู่ว่าระวังบอลลอตเตอรี่ให้ดี
เราขู่ให้ระวังแอสลีย์อย่างนานี่นะครับ
รู้สึกว่าเป็นเกมที่สนุกนะถ้าชิชาริโต้สำรองแล้วก็ทางเซโก้สำรองจะดูว่าสำรองสองตัวเนี้ยใครจะยิงใครจะดีกว่ากัน
ใครจะยิง ใช่แล้วก็จะเราก็จะเห็น
อ่าใครจะมีลูกเด็ดนะเพราะว่าต่างคนต่างมีทีเด็ดเหมือนกันแต่ถ้าใครลงตัวจริงรับรองจบอีกทีมหนึ่งชนะแน่นอน
ครับ เฮ้ยไม่แน่นะ
นะ
อาจจะยิงก็ได้ใครจะไปรู้
นะ
ครับผม
ดู
ข่าวก็มีเท่านี้ครับแล้วก็ติดตามศึกดาร์บี้แมตช์แมนเชสเตอร์ก็วันอาทิตย์นี้
ได้วันอาทิตย์นี้ สองทุ่มครึ่งนะครับช่องสามฟรีทีวีถ่ายด้วยนะครับ
สองทุ่มครึ่งครับ ที่ถ่ายครับ
ครับผมถ้าใครอยากดู เอช ดี ก็ดู True Sport ไป
ครับ
นะครับผมอ่ะแล้วก็มาที่โปรแกรมวันนี้นะครับผมก็มีฟุตบอลลาลิก้าสเปนหนึ่งคู่ตีสามครึ่งครับเป็นเอสปันยอนพบกันของเซนเซย่าแม่ซีเบย่าเอ๊ะ
เอ๊ะ แหม เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็คุณได้ดีแค่กดเล่นคนเดียว
คุณนัดนัดกับผมก่อนคุณจะเล่นอะไรคุณนัดนัดนัดกับผมก่อนดิ
เห็นคุณเมาเมา แล้วก็มีบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมตีสองครึ่งนะครับผมก็มีฮัมบูร์กเขากับคอปเปนไฮนะครับผมแล้วก็มีลีกเอิงฝรั่งเศสครับตีสองสี่ห้าตุ๊ดเออ
อ๋อ จะตุ๊ด
ตูลุส
ตุ๊ด ตูรูตุ๊ด
อ้าวคุณลองพูดตูลุสดิรุส
ตูรู ตะลูตะลูดอ่ะ
ตูตูดลุส
คุณไปหาว่าเดี๋ยว
ตูลุสพบบัสเซียน
เสียหมด
นะครับผมอ่าแล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผมนอกนั้นเป็นลีก
ครับ เฮ้ย ทีมอะไรนะ
ที่อันดับสองตูรุสกับบาสเตียน
อ๋อบาสเตีย
นะครับผม โอเคแล้วก็วันเสาร์มีเตะเยอะแยะเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจก็หลับพักผ่อนกันนะผมแต่ถ้าใครยังสนใจก็นี่เลยครับ
ทีสองนะครับ
อาร์ บี แปดแปด ผมลุ้นเกมกีฬาผ่านมือถือต้อง อาร์บีแปดแปด
ครับ
ครับผมก็ลุ้นกันให้มันอยู่ดีนะครับผมเห็นว่าโปรแกรมน้อยแต่ก็ยังมาเป็นหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ เช่นเดิม
ใช่วันนี้เยอะ
เยอะเช่นเดิม
ไปคนชอบเล่นหุ้นก็ไป
นะครับผม
ไปกาไปอะไรกัน
โอเค โอ้ก็เป็นเลือกตั้งเหรอ
เครียดเครียดเครียดกว่าตอนข้อกาข้อสอบ
ใช่เหรอวะเฮ้ยกูไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ เอาไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขายิ่งจับตาอยู่
โอเค โอเค เดี๋ยวโดนปิด
ครับ
โอเคพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.